ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงภัทราวดี ลี้พล หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
เป็นเอ่อเป็นเป็นชาวจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษแล้วมาอยู่ที่เลยได้ยังไง
มันจะมีการสับเปลี่ยนกำลังพลของ สองหนึ่ง กรม สองหนึ่ง กับ สองสอง ค่ะ ก็เลยได้สลับมา สองหนึ่ง ก็ไปอยู่ใต้แทนเนี่ยค่ะ
เมื่อก่อนอยู่ที่
ปัตตานีค่ะ
อยู่ที่นู่นกี่ปี
แปด
แปดปีเลยโอ้เนาะมาเป็นทหารตั้งแต่ปีไหนครับ
ค่ะ มาเป็นทหารตั้งแต่ปี ห้าสี่ ค่ะ
ห้าสี่เพราะอะไรถึงอยากเป็นทหาร
หนูชอบค่ะ อยากเป็น ชอบในอาชีพนี้ เพราะว่าเห็นแล้วหนูว่าตอนแรก หนูว่ามันเท่แต่พอมา
อืม
พอมาอยู่เหมือนแบบชีวิตวัยรุ่นอยากลอง พอได้ก้าวเข้ามาเป็นแล้วก็รักค่ะ รักในอาชีพค่ะ
ครับ
ตอนนั้นไม่กลัวค่ะ ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว ทุกอย่างมันต้องลองอะค่ะพี่ <chuckles>
อืม
ต้องลองค่ะ หนูว่า พ่อแม่ก็สนับสนุนด้วยค่ะ
อ๋อ
เลยตั้งใจไป
ไม่ได้เป็นห่วงเป็นห้ามห้ามเลยว่า
ถามว่าห่วงไหม แกก็ห่วงค่ะ แต่ว่าเรา แกก็ว่าอนาคตเราด้วย
อืม
อยากให้เราลอง ทุกอย่างต้องลอง
ก็คือเรียนจบแล้วก็มาทหารเลย
ค่ะ
อ่าชีวิตก็คือก่อนก่อนเป็นทหารก็คือรู้สึกว่าตัวเองก็เกเรเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ระดับไหน
<chuckles> มากค่ะ
ถ้ามีระดับห้าดาว
หนูห้าดาวไปเลยค่ะ
ห้าดาวเลยโอ้โห
<laughs>
อืมแล้วมาเป็นทหารแล้วแบบมันต้องพลิกอย่างเงี้ยต้องปรับตัวยากไหม
ถามว่ายากไหม ยากค่ะ แล้วอย่างเป็นคนกับเข้ากับเพื่อนยากด้วยแรกๆมาเนี่ย พออยู่ไปละ ทุกวันนี้เพื่อนไม่อยากคบแล้วค่ะ ว่าหนูบ้า <laughs>
เพื่อนนี่หมายถึงเพื่อนนอกนอกนอกทหารนอกวงการทหาร
เพื่อนที่ อยู่ด้วยกันค่ะ เพื่อนทหารด้วยกันค่ะ
ว่าแบบไหนครับ
ก็
อย่างเช่น
ติ๊งต๊องมั่ง พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ช่วงที่ท้อแท้มีไหมแบบเข้ามาใหม่แล้วฝึกหนักอะไรเงี้ย
ท้อมีค่ะ ที่เข้ามาเป็นแรกๆหนูท้อมาก เพราะว่าหนูไม่เคยทำงานอะไรเลย มางานแรกก็เป็นทหารเลย แล้วไม่เคยห่างกับที่บ้าน ไม่เคยห่างกับแม่ ร้องไห้ทุกวัน คุยกับครอบครัวก็ไม่ได้คุย <chuckles> แต่ให้ต้องให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าแม่ก็หวังกับเรา เราก็จะไม่ทำให้แม่เสียใจประมาณนี้ แล้วก็ต้องฝึกจนตั้งใจฝึกจนจบ จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วหนูเป็นลูกสาวคนโตด้วย
ร้องไห้ไหม
ร้องทุกวันค่ะ
ร้องทุกวันเลย
ใช่ คิดถึงแม่
ช่วงที่ฝึกนะ
ใช่ค่ะ
ก็คือฝึกที่ใต้เลย
ฝึกอยู่ที่ค่ายปักธงชัยก่อนค่ะ ประมาณสองเดือน แล้วก็ถึงลงใต้
การฝึกนี่แตกต่างแล้วจริงๆมันน่ากลัวไหม
ถามว่าจริงๆน่ากลัวไหม หนูว่าไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าถ้ามุมมองของหนู ชาวบ้านทุกคนก็ใจดี เพราะว่าแต่ว่ามันก็มันเป็นผิดแค่ว่ามันมีแค่บางส่วน ที่ออกตามข่าวค่ะพี่ บางส่วนที่เขาคิดแบ่งแยก
อืม ภาคใต้แปดปี
เหตุการณ์ที่ระทึกขวัญที่สุดในชีวิต ก็มันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าเราก็อยู่ในฐานกันใช้ชีวิตปกติเล่นกีฬาออกกำลังกายปกติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เหมือนยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้ามา แต่ถ้าว่าสองลูกแต่มันไม่แตก
อืม
ค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไง
<chuckles> ทุกคนก็แตกตื่นเพราะเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นไงพี่ <chuckles>
อืม
อ๋อ ไปพบปะชาวบ้านค่ะ เอาเราไปสร้างรอยยิ้มประมาณเนี้ย เหมือนแบบถ้าเกิดเราเขาเห็นอย่างหนูเนี่ย เขาก็เหมือนจะแบบ ส่วนมากเขาถ้าเจอกับผู้ชายเขาจะไม่ จะกลัวมากกว่า ถ้าใช้ผู้หญิงอย่างพวกหนูไปเข้าไปเงี้ย เขาก็จะเหมือนจะอ่อนลงกว่าเดิมไม่มาก แต่ก็ยังมีความอ่อนให้เราอยู่ เขาใช้ผู้หญิงเข้าไป ถ้าเป็นผู้ชายเข้าไปเขาก็จะไม่ค่อยคุยหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม น้อยค่ะ ส่วนน้องๆที่เขาอยากเป็นทหารพรานหนูว่าก็ให้สอบไปเรื่อยค่ะพี่ เพราะว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของเรา ถ้าอย่างกับหนูเนี่ยมันเหมือนเป็นโชคหรือดวง เพราะเขารับเยอะมันเลยได้มา แต่ถ้าเป็นคนอื่นทุกในทุกวันนี้เขาจะรับน้อย ก็ต้องแบบพยายาม พยายาม แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ เขาทำอาชีพนี้มันทำให้หนูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความคิดที่ ที่ดีกว่าที่การเป็นวัยรุ่นที่ว่าเที่ยวเตะทั่วไปเงี้ย หนูว่า เพราะว่ามันมีระเบียบวินัย มีกรอบของมันอยู่แล้วว่าเราควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง หนูอยากมานะคะพี่ เพราะมันใกล้บ้าน
อืม
กลับบ้านง่ายอะไรเงี้ย หนูอยากเปลี่ยน เปลี่ยน
อืม
ก็ที่เที่ยวเยอะค่ะพี่ น่าจะน่าอยู่ เพราะว่าหนูได้ยินข่าวว่าที่เที่ยวที่นี่เยอะ
อืม
อืม อย่างเชียงคานอะไรเงี้ย
อ๋อไปมาหรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่นะ
<chuckles>
อืม
เคยแสดงสารคดีดอกไม้เหล็กค่ะ แต่ยังไม่ได้ออกอากาศ เพราะว่ายังถ่ายไม่เสร็จ <chuckles>
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
<chuckles> ก็ตื่นเต้นนะคะ ครั้งแรก <chuckles> ทุกอย่าง แต่หนูเป็นคนกลัว กลัวอะไรใหม่ๆ
เดี๋ยวเลย
<chuckles> ใช่ <chuckles> แล้วหนูก็ตื่นเต้น <chuckles>
ครับเอออ่าทีนี้พูดถึงอ่ะเคยประกวดอะไรมาบ้างเวทีไหนบ้างบ้าง
ไม่เคย
เอาเอาเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่เคยค่ะ <chuckles>
อ๋อเหรอมีนางนพมาศด้วย
นางนพมาศตั้งแต่ตอนสมัยอายุ สิบหก สิบเจ็ด ได้ <chuckles>
เวทีเดียวเลย
เวทีเดียว
โอ้เหลือเชื่อนะเออ
<chuckles> หนูกลัวไมค์
เหรอตอนเป็นทหารนี่เขาก็ไม่ได้ส่งไปประกวดที่ไหนมี
ไม่ค่ะ
มาทาบทามติดต่อ
ไม่ค่ะ
อืม
<chuckles>
เออเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
<chuckles> หนูกลัว
อ่า
หนูกลัวไมค์จริงๆ แล้วหนูก็จะตอบไปไม่ถูกจริงๆ
Oh, freedom.